ลือแล้วลืออีก สองพระนางตัวท็อปซุ่มคบนอกจอ สวยหล่อเหมาะสมสุดๆ เป็นกระแสข่าวเล่าข่าวลือมาพักใหญ่แล้ว สำหรับความสัมพันธ์ของพระนางซุปตาแดนมังกร หยางหยางและหวังฉู่หราน พระนางซีรีส์ Fireworks of My Heart ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ ที่คนกำลังสงสัยและจับตามองว่า ทั้งคู่กำลังซุ่มเดทกัน ล่าสุดกระแสข่าวลือกระพือขึ้นอีกครั้ง เมื่อสื่อซุบซิบถ่ายภาพหยางหยางและหวังฉู่หราน เข้าๆออกๆวิลล่าโรงแรมเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่เมืองภาพยนตร์เหิงเตี้ยน เนื่องจากเป็นสถานที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆ แถวนั้นมีโรงแรมเยอะ และเป็นธรรมดาที่จะมีนักแสดงคนดังเข้าไปพักไปใช้บริการ อย่างไรความสัมพันธ์ของทั้งคู่ คงต้องรอฟังความจริงจากต้นสังกัดดีที่สุดค่ะ